ครับ มื้อนี้ มาพ้อกันอีกแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาไปเที่ยววัดเนาะครับ วัดพันท้ายนรสิงห์นะครับผม อยู่สมุทรสาครเนาะ ผมก็บ่เคยไปจักเที่ยไปเบิ่งก่อนว่าเขาเปิดวัดหรือบ่ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยเนาะครับ ก่อนอื่นที่ขอแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับ นี่เลยครับปั๊มปตท. ดูเลยครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ 91 ลิตรเท่าไหร่ 44.43 ครับผม ปั๊มปตท.เราวันนี้ ก่อนนี่ข้างหน้าก็เป็นเซเว่นนะครับผมตรงปั๊มปตท.เราครับ เดี๋ยวจอดเติมน้ำมันก่อนนะครับ นี่เลยเซเว่นเสร็จก็ ข้างในก็เป็นร้านกาแฟอเมซอนที่จอดรถกว้างขวางครับผมตรงนี้ ปั๊มน้ำมันปตท.ครับผม นี่เติมน้ำมันก่อนนะครับ น้ำมันลงเนาะครับ เมื่อวาน 44.93 มื้อนี้ 44.43 มันลงไป50 สตางค์ ครับ ตอนนี้ก็ใกล้ฮอดแล้วครับผม ใกล้ฮอดวัดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้มาถึงวัดแล้วนะครับ วัดเราอยู่วัดอยู่ข้างหน้าเรานี่เองครับผมนี่เลย เดี๋ยวผมหาทางเข้าก่อนนะครับ วันนี้ผมมาพามาเที่ยววัด พันท้ายนรสิงห์ครับ อยู่สมุทรสาครครับผม เดี๋ยวผมจะหาทางเข้าก่อน ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเลี้ยวเข้าวัดก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องบ่าวอีสานล่อง YouTube ครับผม วันนี้ผมจะพาท่านมาเที่ยวที่วัดพันท้ายนรสิงห์นะครับ ข้างในอาจจะเงียบนิดนึงตอนนี้ เพราะว่าคนยังไม่ค่อยเข้ามาวัดกันนะครับผม ช่วงโควิด แล้วใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พร้อมแล้วยังครับพร้อมแล้วตามผมไปเลยครับ นี่นะครับ วันนี้เราก็มาถึงวัดแล้วนะครับผม วัดพันท้ายนรสิงห์ครับผม เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระกันครับ นี่เลยครับ อันนี้หลวงพ่อ พันท้ายนรสิงห์นะครับ คือวิหารหลวงพ่อ พันท้ายนรสิงห์ นี่เลย ข้างหน้าจะมีสองวิหารนะครับผมวิหารหนึ่ง วิหารหลวงปู่ผลครับผม อีกวิหารหนึ่งเป็นวิหารของหลวงพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับ นี่ก็อยู่ภายในวัดนะครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นถนนครับผม ถนนพระรามสองมุ่งออกสมุทรสาครครับผมมุ่งลงใต้ครับ อันนี้คือ โบสถ์นะครับผม ศาลาโบสถ์ หลวงพ่อมีไก่ นี่คือบรรยากาศ รอบๆครับผมนะครับนี่คือบรรยากาศ รอบๆครับ จะเงียบหน่อยช่วงนี้ช่วงโควิด นี่คือหอระฆังนะครับผมหอระฆังของวัดครับ วัดพันท้ายนรสิงห์ นี้ก็จะเป็นศาลาการประเรียนนะครับขายดอกไม้ธูปเทียนเพื่อไหว้พระครับผม นี่เลยทางเข้าออกวัดครับ